สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการ IPM Update กับลูกปลาสิโปไทยค่ะ และในวันนี้นะคะ ลูกปลาก็มีเรื่องราวข่าวสารงานอีเวนต์ดีๆ มาฝากคุณผู้ชมมากมายเลยล่ะค่ะ จะมีข่าวสารอะไรมาฝากคุณผู้ชมในวันนี้บ้างนั้น ไปชมพร้อมๆกันเลยค่ะ เตรียมสร้างปรากฏการณ์ครั้งยิ่งใหญ่ให้กับวงการงานประกาศรางวัลด้านธุรกิจและผลิตภัณฑ์ของประเทศไทย ในการการันตีด้านสุขภาพ ศักยภาพ และการสร้างความภาคภูมิใจให้กับธุรกิจ อีกทั้งช่วยเพิ่มโอกาสในการต่อยอด ซึ่งถือเป็นอีกหนึ่งรางวัลในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจไทยอีกช่องทางหนึ่งกับรางวัล CEO Number One สองพันยี่สิบสอง ครั้งที่หนึ่ง จัดโดยชมรมรักถิ่นสยาม ที่ได้ร่วมกับองค์กรอนุรักษ์ศาสนาและวัฒนธรรมแห่งประเทศไทย และชมรมส่งเสริมผู้ประกอบการธุรกิจสู่สากล จัดขึ้นภายใต้สโลแกน เปลี่ยนความฝันเป็นความจริง โฟกัสเป้าหมายเพื่อเส้นทางอันสวยงาม โดยได้จัดงานแถลงข่าวเปิดตัวอย่างเป็นทางการไปเมื่อวันที่ สามสิบ กันยายนที่ผ่านมา โดยมีเหล่าบรรดาคนดังในแวดวงธุรกิจนักบริหาร และศิลปินดาราเข้าร่วมงานอย่างคับคั่ง ณ โรงแรมใบหยก และนอกจากนั้นภายในงานยังได้ทำการเปิดตัวเวทีการประกวดสาวงาม Miss CEO Number One สองพันยี่สิบสอง ภายในงานครั้งนี้อีกด้วยค่ะ โดยงานนี้จะจัดขึ้นในวันที่ สิบแปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ โรงแรมใบหยกสกาย ถนนราชปารภ แขวงถนนพญาไท เขตราชเทวี กรุงเทพมหานครค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะทุกคนที่มาในงานนะคะ ก็รู้สึกเป็นเกียรติแล้วก็รู้สึกดีใจมากที่ได้เป็นส่วนหนึ่งในการร่วมเฉลิมฉลองแล้วก็ เอ่อเหมือนการเป็นขวัญกำลังใจนะคะให้กับผู้ที่ประกอบธุรกิจ นะคะ แล้วก็เอ่ออยากจะขอแสดงความยินดีกับทุกๆท่านที่ได้รับเลือกมาเป็นส่วนร่วมในการฉลองความสำเร็จในครั้งนี้ด้วยค่ะ
กราบสวัสดีพี่ๆสื่อมวลชนทุกท่านนะคะ แล้วก็สวัสดี ซี อี โอ แล้วก็คณะกรรมการทุกๆท่านที่ให้เกียรติมาร่วมงานแถลงข่าวของวันนี้นะคะ วัตถุประสงค์ในการจัดงานก็เนื่องด้วยนะคะ องค์กรอนุรักษ์ศาสนาและวัฒนธรรมแห่งประเทศไทย ภายใต้กรมส่งเสริมวัฒนธรรม ร่วมกับชมรมส่งเสริมผู้ประกอบการไทยธุรกิจสู่สากล ได้กำหนดการแถลงข่าว ซี อี โอ Number One สองพันยี่สิบสอง และงานประกวด Miss ซี อี โอ Number One สองพันยี่สิบสอง วัตถุประสงค์ในการจัดงานครั้งนี้เพื่อส่งเสริมพัฒนาธุรกิจไทยนะคะ สู่สากลและยังเป็นฉลองความสำเร็จและยกย่องเกียรติให้แก่นักธุรกิจนะคะ ซี อี โอ ดีเด่นยอดเยี่ยมแห่งปี ได้ได้ความเชื่อมั่นยอมรับในธุรกิจมีความบริหารในงานจัดการในการดำเนินธุรกิจได้เป็นอย่างดีเยี่ยม และพัฒนาธุรกิจให้ก้าวไกล อันเป็นที่ยอมรับเดินเดินหน้าสู่ระดับสากลค่ะ
สบายดี ก่อนอื่นหมดต้องขอบใจอ่าที่ว่าได้เฮียนเชิญเข้างานนี้เนาะซึ่งมาจากลาว แล้วก็มีความรู้สึกดีใจหลายที่ได้รับรางวัลนี้เนาะเป็นอ่ารางวัลแรกเลยเนาะขอบใจ
สวัสดีค่ะดิฉันนะคะเป็นผู้บริหารของอา สถาบัน สอนสักคิ้วนะคะแล้วก็เป็นศูนย์สอบคุณวุฒิวิชาชีพซึ่ง ก็เกี่ยวข้องกับอาชีพใน การเสริมสวยแล้วก็รับรองมาตรฐานของช่างเสริมสวย ช่างเล็บช่างคิ้วต่างๆซึ่ง ก็จะเกิดประโยชน์กับ กับผู้บริโภคเพราะเราเป็นการ คัดสรรนะคะช่างที่มี มาตรฐานจริงๆนะคะเพื่อที่จะ ไม่ทำให้ผู้บริโภคผิดหวัง ค่ะก็รู้สึกยินดีนะคะที่ได้รับรางวัลนี้แล้วก็ ชื่นใจค่ะที่ ที่เห็น เพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกอาชีพได้มารวมตัวกันแล้วก็คาดหวังว่าอาชีพแต่ละอาชีพอาจจะมาคอนแทคกันแล้วก็ได้ สื่อสารกันได้เกิดอาชีพใหม่ขึ้นมาเพื่อพัฒนาประเทศเราได้ด้วยค่ะขอบพระคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ อ่า เป็น ซี อี โอ ของจูซอนคลินิกนะคะ เป็นอ่าคลินิกที่ใหญ่ที่สุดในหัวหิน นะคะอ่าแล้วก็ขอบคุณที่ได้มาร่วมงานนี้นะคะ
เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับเรื่องราวข่าวสารที่ลูกปลานำมาฝากคุณผู้ชมในวันนี้เรียกได้ว่าครบรสครบทุกเรื่องจริงๆเลยล่ะค่ะสำหรับคุณผู้ชมท่านใดนะคะที่อยากติดตามข่าวสารงานดีๆแบบนี้ห้ามพลาดกับรายการ IPM Update เลยล่ะค่ะสำหรับวันนี้ลูกปลาและทีมข่าวต้องขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่ครั้งหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ